สวัสดีครับ สุระเกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้เฮาสิพาพี่น้องมา ฟังสรุป การเฮ็ดนาปังรอบสองที่เฮาหว่าน ผ่าตอซังไปนะครับพี่น้อง มาฟังมาสรุปเบิ่งข้อดีข้อเสียมันว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิ เป็นตาเฮ็ดอีกบ่ เฮามาเริ่มจากข้อดีก่อนนะครับพี่น้อง ข้อดีข้อแรกก็คือ เฮาบ่ได้ไถบ่ได้ปั่นพี่น้องมันก็ประหยัด ตรงนี้ไปก็ สิตกไร่ละเกือบพันนะพี่น้อง อันอยู่แถวบ้านผมนี่เพิ่นก็จ้างไถจ้างปั่นก็ประมาณเก้าร้อยเนาะ เฮาก็ประหยัดหนึ่งตรงนี้ไปแล้ว สองครับ พันธุ์ข้าว พันธุ์ข้าวนี่เฮาเฮาบ่ได้ซื้อเนาะเฮาเก็บไว้เอง เฮาก็ประหยัดเรื่องพันธุ์ข้าวไปอีก ข้อหนึ่ง ข้อดีข้อที่สามก็คือ ช่วยลดความเสี่ยงในกรณีที่เฮาบ่ได้เกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง ก็เนื่องมาจาก อาจจะเป็นน้ำท่วมข้าวช่วงระยะที่มัน เก็บเกี่ยวเนี่ยพี่น้องเพราะว่าอยู่พื้นที่ที่ผมเฮ็ดนี่มันใกล้แม่น้ำซีเนาะ เพราะว่าน้ำซีมันออกมาทุกปีเลยพี่น้องฮอมเนี่ย มันก็ช่วยลดคันเฮาบ่ได้เกี่ยวนี่มันก็เฮ็ดให้เฮาขาดทุนน้อย แล้วก็จากโรคจากแมลงใดมันเป็นฤดูฝนมันมีโรคมี แมลงหลายพี่น้อง แต่หลักๆเลยก็คือ น้ำนี่แหละย่านน้ำท่วมตอนเฮาสิเกี่ยวเนาะพี่น้องเฮาก็สิขาดทุนบ่หลายพี่น้อง ข้อดีก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องบัดนี้เฮาสิมาฟังข้อเสียเบิ่งบัดนี้ <laughs> ข้อเสียข้อแรกก็คือ หญ้าหลายพี่น้อง เพราะส่วนมากมันสิเป็นหญ้าต้นเก่าพี่น้องมัน มันกำจัดยาก มันมันเอาบ่ค่อยอยู่ยากำจัดวัชพืชนะ สอง ซ่อมข้าวยากพี่น้อง เนื่องจากว่า ดินมันแข็งแล้วก็ เฮากำจัดวัชพืชเนี่ยช่วงข้าวอายุยี่สิบห้ามื้อ มันเฮ็ดให้เฮามีเวลาซ่อมข้าวน่ะน้อยเพราะว่าข้าวกขหกหนึ่งนี่มันเป็นข้าวอายุสั้นพี่น้อง เฮาบ่สมควรที่ซ่อม เกินที่อายุเขาได้สามสิบมื้อแล้วเพราะว่าคันหลังจากนั้นคันเฮาซ่อมนี่ข้าวมันสิออกบ่พร้อมกันพี่น้อง พอออกบ่พร้อมกันปุ๊บมันสุกบ่พร้อมกันมันสิไปยากตอนที่เฮาสิเก็บเกี่ยวน่ะพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันสุกบ่พร้อมกัน คันเฮาเกี่ยวนี่มันก็มีติดเขียวไปนำเฮาก็ถูกหักแหน่ ก็ประมาณเนี่ยพี่น้อง สาม มันมีข้าวต้นเก่าหลายพี่น้อง มันสิข้าวต้นเก่าเนี่ยมันมันสิออกก่อนอันข้าวที่เฮาหว่านลงไปพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้เฮาได้มาเฝ้านกเฝ้าหนูโดน โดนกว่าเก่ามันเฮ็ดให้เฮาเสียเวลาเพิ่ม ที่สิมาเฝ้านกนะเฝ้านกเฝ้าหนู ข้อเสียก็มีประมาณนี้พี่น้อง พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาว่าที่เลือกเฮ็ดจั่งใดมันก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของพื้นที่ของพี่น้องอะพี่น้อง ว่าสิสมควรเฮ็ดจั่งใด คันพื้นที่นาเป็นทางน้ำก็อาจสิหว่านผ่าตอซังก็ได้ เพราะว่าต้นทุนมันน้อย ในกรณีที่เราบ่ได้เกี่ยวนี่มันก็เฮ็ดให้เราขาดทุนน้อยกว่าเก่าพี่น้อง แต่ว่าคันพื้นที่ดีน้ำบ่ท่วมบ่แล้งก็ไถปั่นใหม่หว่านใหม่พี่น้อง จัดการง่ายกว่าได้ผลผลิตหลายกว่า มันอาจสิคุ้มกว่านี้นะ ก็แล้วแต่พิจารณาเบิ่งเอา แต่สำหรับผมก็ผมก็ต้องเบิ่งเป็นปีๆไปครับพี่น้อง เบิ่งสภาพอากาศเบิ่งพยากรณ์นำว่ามันฝนน้อยฝนหลายจั่งใดเบิ่งแนวโน้มเราก็เฮ็ดเอา คันแนวโน้มฝนมันหลายผมก็สิเฮ็ดคือเก่านี่ล่ะ คันแนวโน้มฝนน้อยผมก็สิไถปั่นดีๆ เพราะว่าคันเราปั่นดีมันก็จัดการง่ายพี่น้องได้ผลผลิตหลาย สำหรับรอบนี้ที่เกี่ยวไปแล้วก็การดูแลรักษาการใส่ปุ๋ยหยังผมก็เฮ็ดคือเก่ากับนาปรังรอบแรกเลยเด้อพี่น้อง ก็ค่าใช้จ่ายรอบนี้ก็มีประมาณคร่าวๆก็มีค่าปุ๋ยค่ายาค่าสูบน้ำค่ารถเกี่ยวแล้วก็ค่ารถทุกข้าวไปร้านนะพี่น้อง กะรวมๆแล้วก็ประมาณเก้าพันเกี่ยวแล้วก็ได้ข้าวน้ำหนักสดด้วยพี่น้อง สามพันสามร้อยเก้าสิบห้ากิโลพี่น้อง เอาไปขายร้านเพิ่นตีให้ก็โลละเก้าบาทสิบตังค์พี่น้อง เพิ่นว่ามันติดเขียวนั่นล่ะ เฮาเฮาสามเฮาซ่อมข้าวนะ มันเลยสามสิบมื้อไปแล้วข้าวมันออกบ่พร้อมกัน มันเฮ็ดให้เฮาเกี่ยวแล้วมันติดเขียวหลายเขาก็เลยหักเฮา ปกติมันก็ได้เก้าบาทห้าสิบพุ่นล่ะพี่น้อง อันนี้มันติดเขียวเพิ่นก็เพิ่นก็หักเหลือเก้าบาทสิบตังค์ก็ได้สามหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสี่บาทพี่น้องเนี่ยสี่ไฮสี่ไฮสองงานเนี่ยก็ประมาณนี้ก็ได้หลุดเก่าอยู่ สำหรับนาปรังรอบสองของวันผ่าตอซังก็จบสมบูรณ์แล้วพี่น้อง รอเบิ่งปีหน้าพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเบิ่งพยากรณ์อากาศก่อน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมมาฮอดตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง กดแชร์ให้นำขอบคุณครับ